เป๊ก ผลิตโชค อายนบุตรที่เตรียมบินลัดฟ้าโกอินเตอร์ประเทศญี่ปุ่น เพื่อร่วมงานระดับโลก 2022 Asia Artist Awards งานประกาศรางวัลสำหรับนักแสดงและนักร้องทั่วเอเชีย จัดขึ้นโดย Money Today หนังสือพิมพ์ธุรกิจในเกาหลีใต้ และแบรนด์สื่อระดับโลกอย่าง Star News และ MTN เพื่อเป็นเกียรติให้กับศิลปินเอเชีย ทั้งในด้านโทรทัศน์ภาพยนตร์และผลงานเพลง โดยมีศิลปินชื่อดังอาทิ Seventeen The Boyz Stray Kids ITZY Treasure Kep1er LE SSERAFIM New Jeans และศิลปินดาราชื่อดังอีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็มีเป๊กผลิตโชคของพวกเราคนไทยด้วย โดยช่วงนี้เจ้าตัวฟิตซ้อมร่างกายอย่างดี เพื่องานนี้โดยเฉพาะเจ้าตัวจะไปร่วมงานในวันที่ 13 ธันวาคม ที่นิปปอนไกชิฮอลล์เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น